ฟันคุดดูแลยังไงให้หายเร็ว วันนี้หมอก็รวบรวมมาให้ เก้า ข้อนะคะ คิดว่าค่อนข้างครอบคลุมทั้งหมดแล้วค่ะ ข้อ หนึ่ง กัดผ้าก๊อซแน่นๆ หนึ่ง ชั่วโมง มีเลือดมีน้ำลายให้กลืนอย่างเดียวนะคะ ห้ามอมหรือห้ามบ้วนทิ้งนะคะ เพราะว่าการอมบ้วนจะทำให้เลือดไหลไม่หยุดได้ ข้อ สอง สองถึงสาม วันแรกจะมีเลือดซึมๆได้ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ถ้านับ หนึ่งถึงห้า แล้วอ้าปาก แล้วไม่มีเลือดเอ่อขึ้นมาจนล้นแผล อันนั้นถือเป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ต้องตกใจ ข้อ สาม ห้ามเอาอะไรไปแคะแผลหรือดูดแผลเช็คว่าเลือดเราอ่ะหยุดไหลหรือยัง เพราะถ้าดูดแผลแล้วเลือดที่คลุมแผลหลุดออกอาจจะทำให้กระดูกเบ้าฟันอักเสบได้ แล้วถ้าเกิดกระดูกเบ้าฟันอักเสบแล้วจะเกิดอาการปวดมากมากจนทานยาอะไรก็เอาไม่อยู่เลยค่ะ ข้อ สี่ ให้แปรงบริเวณรอบๆแผลได้ตามปกติเลยนะคะ ห้ามไม่แปรงนะ เพราะจะเกิดอาการอักเสบได้ แต่ก็ไม่ถึงกับต้องไปขยี้ตรงบริเวณแผลนะคะ ถ้ามีเศษอาหารไปติดบริเวณปากแผลก็สามารถทำความสะอาดได้เบาๆนะคะ ไม่ต้องไปล้วงแคะนะ ไม่งั้นจะเกิดกระดูกเบ้าฟันอักเสบเหมือนข้อที่ผ่านมาค่ะ ข้อ ห้า งดอาหารร้อนและรสจัด โดยเฉพาะเผ็ดจัดเปรี้ยวจัด เพราะจะทำให้แผลระคายเคืองได้ค่ะ ข้อ หก งดสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ รวมถึงน้ำยาบ้วนปากที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ เพราะจะทำให้แผลหายช้าได้ค่ะ ข้อ เจ็ด งดออกกำลังกายหนักๆ เพราะอาจจะทำให้เลือดหยุดไหลช้า รวมถึงทำให้มีอาการบวมมากขึ้นได้ ข้อ แปด ประคบเย็นเพื่อลดบวมในช่วง หนึ่งถึงสาม วันแรก เพราะธรรมชาติแผลจะค่อยๆบวมขึ้นหลังจากวันที่ผ่าและบวมมากสุดวันที่ สาม หลังจากนั้นจะค่อยๆยุบลง ซึ่งการบวมมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของแต่ละเคสค่ะ ข้อ เก้า ทานยาตามแพทย์สั่ง โดยเฉพาะยาฆ่าเชื้อต้องทานให้หมดนะคะ ส่วนตัวยาแก้ปวดลดบวมไอบูโปรเฟนควรทานตั้งแต่วันแรกถึงที่ สาม เพื่อลดโอกาสบวมและก็อักเสบค่ะ และถ้าแพ้ยาหรือมีโรคประจำตัวต้องแจ้งทันตแพทย์ก่อนด้วยนะคะ ข้อนี้ข้อพิเศษค่ะสำหรับฟันคุดที่ยากรากฟันใกล้เส้นประสาทอาจมีอาการชาหลังจากผ่าฟันคุดได้ อันนี้แนะนำให้ทานวิตามิน บี หนึ่ง บี หก และ บี สิบสอง ซึ่งอาการชามักจะค่อยๆดีขึ้น เร็วช้าแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ อาจจะเป็นหลักเดือนหรือหลักปีได้ค่ะ และสุดท้ายอย่าลืมไปตัดไหมเมื่อครบกำหนด เจ็ด วันนะคะ ฟันมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบาย